เปิดคลิปมาพี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าเห็นสภาพก็คือแบบนี้เลยพี่น้อง อันนี้เป็นทุเรียนพี่น้อง เป็นทุเรียน สั่งทุเรียนออนไลน์มา เฮ็ดคลิปไปแล้ว เป็นคลิปอันพ่อบ้านเพิ่นสั่งมา ว่าอยากให้เมียลองกินนะ สั่งออนไลน์ ก็เฮ็ดคลิปให้เพิ่น เพิ่นว่ามาปอกเบิ่งดูว่าซั้น ก็ปอกเบิ่งก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตามเหตุการณ์ตามนี้เลยนะคะ อันนี้เพิ่นให้อัดคลิปไปแล้วเนาะ เพิ่นก็จ่ม เพิ่นก็หยังไปหั้นล่ะเนาะ มันเสียความรู้สึกพี่น้อง เพิ่นก็อยากให้เมียได้กินแซ่บๆ เนาะ เฮ็ดงานมาเมื่อยก็อยากให้กินแบบว่าหายเมื่อยแหมพี่น้อง ความรู้สึกมันก็แบบว่า คือว่าล่ะเนาะ ผู้ใดก็สิเข้าใจตั่ว แม่นบ่ แล้วทีนี้ อันนี้สภาพนี้ก็คือว่า เพิ่นเฮ็ดคลิปเสร็จแล้วเนาะ <laughs> เพิ่นระบายเสร็จแล้วนะพี่น้อง ข้อยก็เลยมาอัดคลิปใส่กับโทรศัพท์ของเจ้าของ เอามาให้พี่น้องเบิ่งว่า แบบนี้ เขาเจ้าก็ยังส่งมาให้เรากินได้เนาะพี่น้อง โอ้ย เราสิกินจั่งใดล่ะ กินจั่งใดล่ะ เอาไปต้มซุปบ่พี่น้อง ต้มซุปคือบักมี่นี่บ่ มันกินได้บ่ล่ะ ข้อยล่ะบ่เคยกินจักเทื่อเด้อ แฮ่งปีนี้บ่ทันได้เคยกินทุเรียนจักเทื่อ เห็นแต่อันเขาเจ้าเฮ็ดคลิปลงเนาะ ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยก็ว่าสิเฮ็ดคลิปลง <laughs> ข้อยได้เฮ็ดคลิปลงอีหลีพี่น้อง เฮ็ดคลิปลงสภาพนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้อยล่ะบ่มีคำสิเว้า ข้อยแฮ่งด่าคนบ่เป็น ข้อยบ่นั่นบ่เป็นดอก แต่ว่าข้อยก็โพสต์ของข้อยไปหั้นล่ะเนาะ ข้อยก็มีชื่อร้านชื่อหยัง ข้อยก็ลงภาพนิ่งไปแล้วเด้พี่น้อง ลงภาพนิ่งไปแล้ว บ่รู้ว่าสิอันนี้บ่เนาะ แต่ว่าข้อยก็เอาชื่อเพิ่นลงไปนำหั้นล่ะ บ่รู้ว่าเป็นร้านของเพิ่นแท้บ่ เราก็บ่รู้ล่ะ อันหน้าเพจหน้าหยังข้อยก็บ่รู้ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นเป็นคนสั่ง สั่งมาว่าสิเซอร์ไพรส์ให้เมียได้กิน ของแซ่บๆ เขาก็ไลฟ์สดไลฟ์หยังหั้นล่ะ ลาวว่า เนาะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้เหตุการณ์มันก็คือว่าหั้นล่ะ เสียความรู้สึกบักอย่างคัก ข้อยก็บ่มีคำสิเว้าคือกันล่ะไปเนาะ เอ้ย เมื่อย <laughs> กับการสั่งออนไลน์ ผู้ใดเคยเจอเหตุการณ์จั่งซี้บ่จ้า หรือว่าบ่ทันได้เคยเนาะ ก็ระมัดระวังไว้เด้อเนาะ ระมัดระวังไว้เด้อค่ะ ดูดีๆ ก่อน เพจใดที่เราสิสั่งมาก็ได้เนาะ ดูให้ดีจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ล่ะไป จ่มบ่เป็นดอก <laughs> แต่มันเสียความรู้สึกเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ระมัดระวังกันเด้อจ้า ไผสิสั่งในเพจในออนไลน์ก็ได้เนาะ